สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ซึ่งเป็นสินค้าที่จังหวัดอ่างทองและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองนะคะ ร่วมกันส่งเสริมให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือเรียกสั้นๆว่าสินค้า GI กันนะคะ การเดินทางก็มาง่าย ๆเลยค่ะ วิ่งตรงมาจากสายเอเชียนะคะ เลี้ยวซ้ายที่ถนนทางหลวงหมายเลข 33 อำเภอป่าโมก ขับตรงไปเรื่อยๆ พอถึงสี่แยกป่าโมกนะคะ เลี้ยวซ้ายและขับตรงไปเรื่อยๆ ประมาณ 6 กิโล สังเกตทางด้านขวานะคะ จะเห็นตุ๊กตาปั้นเด็ก ให้เลี้ยวขวาขับตรงไปเรื่อยๆ จะเจอสี่แยกเล็กๆ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งนะคะ ขับตรงไปอีกนิดก็จะเจอวัดท่าสุทาวาส เลยวัดเข้าไปหน่อยจะมีทางเข้าศูนย์ทางด้านซ้าย เลี้ยวเข้าไปได้เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ซึ่งข้างในจะมีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2519 เพื่อเป็นอาชีพเสริมให้กับราษฎรให้มีรายได้ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ปั้นตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ในศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ตั้งอยู่ในวัดท่าสุทธาวาส เป็นอาคารทรงไทย2ชั้น ชั้นบนจัดแสดงนิทรรศการที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดท่าสุทธาวาส และห้องจัดนิทรรศการบันทึกการเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ชั้นล่างจะมีการสาธิตปั้นตุ๊กตาชาววัง และการจัดแสดงผลงาน รวมทั้งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาชาววัง และผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาชมการสาธิตปั้นตุ๊กตาชาววัง และเรียนรู้การปั้นตุ๊กตาด้วยดินเหนียว ที่แสดงให้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน และประเพณีวัฒนธรรมไทยต่างๆ ได้แก่ การละเล่นไทย วงมโหรีปี่พาทย์ สุภาษิตคำพังเพย และผลไม้ไทยอีกหลากหลายชนิด ซึ่งมีความสวยงามน่ารักในรูปแบบต่างๆ ขอเชิญท่านที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเลือกซื้อตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ เป็นของขวัญของฝากได้ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะคะ และสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ การเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ถือว่าเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้มรดกของชาติได้อยู่สืบต่อไปอีกด้วยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ